นะครับสวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะวันนี้ก็จะมาลง อ่ะหวยนะครับไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผมนะจะเป็นลงหุ้นนะครับส่วนช่วงเย็นๆก็จะลงครบให้ทุกตัวนะครับแล้วก็ลงหวยใหญ่ให้เสียงด้วยเพราะวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับหวยออกวันที่วันศุกร์ที่หนึ่งเมษายนนะมีนาเมษาเดือนเมษาของเรานะครับไปดูกันว่า เราจะได้สูตรอะไรมาเปลี่ยนใหม่จากสูตรเก่านะครับหลังจากที่ปีใหม่หลังจากปีใหม่มานี้ก็สังเกตการมานานอ่ะไปดูภาคเที่ยงภาค เช้าแล้วก็จะไปลงหุ้นสดๆกันให้เลยนะครับผมนะ อ่ะไปดูกันครับ ไต้หวันนะครับแล้วก็จะลงอ่านี้กับเกาหลีให้ทันทีนะครับผมนะไต้หวันนะครับผมนะ ไต้หวันนะครับสองนะครับผมไทยเที่ยงหกนะครับตามนี้นะครับแคปหน้าจอไปนะครับผมแล้วก็มาดูนิเคอิบ่ายนะครับผมจะลงให้สดๆเลยนะครับภาคเช้าก็เข้ากันเยอะหลุดแค่ตัวสองตัวนะครับตะกี้หลุดห้างเช้าแล้วก็ไต้ ห้างเช้าแล้วก็ไทยทักเช้านะครับผมนะ ตามนั้นนิเคอิบ่ายนะครับ นิเคอิบ่ายใหญ่ บ่ายอืมนี่แหละพิมพ์ยาก นิเคอิบ่ายสามครับ จอนี้นะครับสามหนึ่งนะครับ ศูนย์สามหนึ่งนะครับผมนะ แล้วเจาะไปที่สามหนึ่ง สามสอง สามศูนย์นะครับตัวนี้ก็ อ่า เป็นสามหนึ่ง สามศูนย์นะครับผมนะ แล้วก็ตัวกันด้วยนะครับผมมีกันด้วยก็กันไปครับหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งศูนย์ประมาณนั้นนะครับผมตามนี้นะจ๊ะ อ่าไปดูตัวต่อมานะครับจะลงให้ดูสดๆเลยนะครับเกาหลีนะครับหุ้นเกาหลี พี่เกานะครับ เกาหลี เคท็อปสามศูนย์นะครับผมเป็นหุ้นบวกนะครับตามนั้นนะครับเกาหลีนะครับเปิดที่เก้าสี่นะครับผมนะ อ่า เก้าสี่แปดเจ็ดนะครับผมนะคู่คู่ศูนย์เจ็ดนะครับคู่บวกศูนย์เจ็ดตารางคู่บวกศูนย์เจ็ดนะครับผมเปิดตลาดที่ เก้าสี่นะครับผมนะ เก้าสี่ แปดเจ็ดนะครับผมนะเก้าสี่แปดเจ็ดคู่เก้าสี่แปดเจ็ดนะครับบวกอ่ะเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ตัวเด่นตัวฟันอะไรนะครับผมนะ ตามนั้นนะนี่ครับผมมันไหลมาแรงๆก็จะเป็นสี่เป็นหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมนะ ตามนั้นนี่ครับผมนะ อ่ะ สี่ เก้า สี่ แปด เจ็ด นะครับคู่เก้า สี่ แปด เจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็ได้หนึ่งนะครับผมนะดังนั้นเราจะฟันไปที่หนึ่งนะครับเกาหลีนะครับ เกาหลีสี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งเอาตัวหลังมาบวกกันนะครับผมนะ แล้วก็จะได้ตัวฟันของเรานี่คือสูตรของเกาหลี ของเดือนนี้นะครับหนึ่งนะครับเน้นไปที่สี่ หนึ่งนะครับผมนะ หก สี่ หนึ่งนะครับ ก็เจาะไปที่สี่ หนึ่ง หก หนึ่งนะครับเน้นไปตัวนี้นะครับผมนะ กันมาด้วยห้า หนึ่งนะครับผมตามนี้นะตัวกันก็จะเป็น สี่ หก นะครับแล้วก็สี่ ห้านะครับกันนะ กันนะครับผม โอเค ตามนี้นะครับผมเน้นไปที่สี่ เน้นไปที่สี่ หนึ่งนะครับสี่ หนึ่งแล้วหก หนึ่งตัวนี้นะเกาหลีอ่ะโชคดีมีตังใช้กับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนอ่าภาคเที่ยงนะครับลงทั้งหมดสี่ตัวนะ อ่ามี ไต้หวันไทยเที่ยง นิเคอิบ่ายเกาหลีเรื่อยๆครับผม